การพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิก แบบสถานการณ์จำลอง เรื่อง เด็กชายตินกับการเรียนรู้เท่าทันโลกออนไลน์สำหรับเด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ติน น้องนั่งหน้าคอมทั้งวันเลยนะ น้องทำอะไรอยู่ในอินเทอร์เน็ตน่ะ
พี่มินนี่ ผมเองก็เล่นเกมออนไลน์คุยกับเพื่อนๆในโซเชียลเอง ไม่ได้มีอะไรหรอก
พี่ได้ยินคุณครูแก้วที่โรงเรียน บอกว่าควรใช้อินเทอร์เน็ตอย่างระมัดระวังนะ น้องคิดว่าควรระวังอะไรบ้างหรือเปล่า
พี่แมนนี่ ไม่เห็นต้องระวังอะไรเลย แค่เล่นเกมคุยกับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรให้น่ากลัวเลยนะ โอ้ มีเพื่อนใหม่ส่งข้อความมา ขอข้อมูลส่วนตัวด้วยนี่ เขาคงส่งไอเทมมาให้เราแน่ๆใครจะช้าล่ะ เอ้า ทำไมเราเข้าสู่ระบบไม่ได้ ใครมาเปลี่ยนรหัสผ่าน คุณครูแก้วครับ ผมไม่สามารถเข้าใช้งานบัญชีเกมผมได้ มีคนมาแฮ็กและเปลี่ยนรหัสผ่านไปครับ
ตินเธอให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครไปหรือเปล่า
ผมให้ข้อมูลกับเพื่อนใหม่ที่รู้จักในเกมออนไลน์ครับ
ติน เราไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้าเด็ดขาด และต้องตั้งรหัสผ่านที่คาดเดายาก เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะ
คุณพ่อเข้าใจแล้วครับ ต่อไปผมจะระวังมากขึ้น ขอบคุณมากครับคุณครู เอ๊ะ ข้อความอะไรเนี่ย พี่มินนี่ ผมขอโทษที่ไม่เชื่อพี่ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าการใช้อินเทอร์เน็ตต้องระวังยังไง ไม่ควรให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนแปลกหน้า และควรตั้งรหัสผ่านที่ยากต่อการเดา
ดีแล้วติน พี่ดีใจนะที่น้องเข้าใจ ตอนนี้เราทั้งคู่จะใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยมากขึ้นนะ
แม่ละครับ การใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติและรอบคอบเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบนโลกออนไลน์ อาจนำมาซึ่งความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด การป้องกันตัวด้วยการใช้รหัสผ่านที่ปลอดภัย และไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลแปลกหน้า เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองจากภัยออนไลน์นะครับ